สวัสดีครับ วันนี้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่เทียนฟ้านะครับ สิบห้าดอกนะครับ นี่ธูปตามนี้นะครับ ห้าดอก แป๊บหนึ่งนะครับ สอง
จานนี้ก่อนก็ได้ครับ
ฮะ
สิบห้า
อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ข้างหลังเนี่ย ทูบใหม่นะร้อน นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ตามมาเลยครับผม
ทำไมอ่ะ
ให้ตรงนี้ก่อนนะครับ สามดอก ปักไปตามจุดเลยนะครับ เขามี เขามีนี่อยู่ ครับ แล้วก็ คุณเองจุดที่หนึ่งที่ไหน แล้วจุดที่สองอ่ะ เออ กระถางตรงไหน ไม่มีเนาะ
ไม่มีกระถางก้อนนี้แล้วก็ไปฝั่ง
ตรงนี้ห้าดอกนะครับ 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 นี้ดอกนึง นี้ดอกนึง นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปที่ศาลเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่ศาลเลย ไปที่ศาลเลยนะครับ นี่นะครับ เจ้าแม่กวนอิมที่นี่เขาให้ขอเรื่องสุขภาพนะครับ ขอให้มีพลังสุขขังอโรคยาไร้เวทนานะครับ สาธุสาธุขอบารมี คุณปู่กวนอิมโพธิสัตว์ ขอให้ลูกจงสุขขังพลังอโรคยาไร้เวทนา มีพลังในการทำการทำงาน เจริญทั้งทางโลกทางธรรมสาธุสาธุสาธุนะครับ ขอเรื่อง สุขขังพลังอโรคยานะครับ เน้นขอให้มีพลังในการทำงานนะครับ ผมทั้งทางโลกทางธรรมนะครับ โอเคนะครับ สาธุ